สวัสดีครับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ธรรมะนี่มันดูเป็นเรื่องไกลตัวจังเลยนะครับ หรืออาจจะแบบเหมาะกับคนสูงวัยพระสงฆ์อะไรแบบนั้น แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีคำสอนที่เอ่อพระพุทธเจ้าท่านให้ไว้สำหรับเราๆท่านๆคนทั่วไปนี่แหละครับ เพื่อให้เราใช้ชีวิตประจำวันได้เอ่ออย่างมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยในยุคนี้ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องฆราวาสธรรมครับ เป็นหลักปฏิบัติ สี่ ข้อสำหรับคนครองเรือน มาดูกันว่าเออเราจะเอามาปรับใช้กับชีวิตที่มันยุ่งยุ่งวุ่นวายของเราได้ยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ก็คือหลักๆมี สี่ ข้อนะคะ อย่างที่ว่าคือ สัจจะ ทมะ ขันติ แล้วก็จาคะค่ะ ทั้งหมดนี้จริง ๆ มันเหมือนเป็นคุณสมบัติพื้นฐานเลยนะคะ ที่สำคัญมากๆสำหรับการใช้ชีวิตที่ดีค่ะ
น่าสนใจครับ เริ่มที่ข้อแรกเลยไหมครับ สัจจะ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเออมันไม่ใช่แค่เรื่องไม่พูดโกหกอย่างเดียวนะครับ แต่ยังรวมไปถึงเรื่องความรับผิดชอบด้วย การทำงานให้ดีที่สุด คำพูดกับการกระทำต้องตรงกัน ไม่เอาเปรียบใคร ซื่อสัตย์แล้วก็ยึดเรื่องความถูกต้องด้วย
ใช่ค่ะใช่ ประเด็นเนี้ยสำคัญมากๆเลย คือความซื่อสัตย์จริงใจเนี่ยแหละค่ะ เป็นรากฐานสำคัญเลยของความสัมพันธ์ที่มั่นคง ความไว้วางใจ อย่างที่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ท่านเคยชี้ไว้นะคะ มันสร้างเครดิตให้เราทำให้เราดูน่าเชื่อถือ มีเกียรติ มีชื่อเสียง ซึ่งข้อมูลอื่นๆ ก็สอดคล้องกันนะคะ แล้วมันก็ช่วยแก้ปัญหาเรื่องความหวาดระแวงในสังคมได้ดีมากๆเลยค่ะ
อ๋อ หมายความว่า สัจจะไม่ใช่แค่พูดจริง แต่คือการกระทำที่มันสอดคล้องกันไปด้วย
ถูกต้องค่ะ คือต้องตรงไปตรงมา ทั้งความคิด คำพูด การกระทำเลยค่ะ ให้มันมุ่งไปที่ประโยชน์และความถูกต้องเป็นหลัก
เข้าใจแล้วครับ งั้นไปต่อกันที่ข้อ สอง ธรรมะ อันนี้คือการฝึกฝนพัฒนาตัวเอง ข้อมูลที่ดูมาเขาจะเน้นเรื่องเออความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ไม่หยุดนิ่ง แล้วก็ต้องรู้จักข่มใจตัวเองบ้างนะคะ ควบคุมอารมณ์ แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับคนอื่น สถานการณ์ต่างๆ ได้
ใช่ไม่ไปจมอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าอบายมุขนะคะ พวกทางที่นำไปสู่ความเสื่อมทั้งหลาย การพนัน ยาเสพติด หรือใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินตัวอะไรพวกนี้ มันคือการสร้างสมดุลให้ชีวิต ไม่ใช่การวิ่งตามความอยากที่ไม่จบไม่สิ้น เหมือนที่หลวงปู่ประโมทท่านสอนให้เรารู้จักตัวเอง รู้จักพอดีนะคะ
จริงด้วยครับ ในยุคที่ข้อมูลมันเยอะแยะไปหมด การมีธรรมะเพื่อกลั่นกรองพัฒนาตัวเองนี่สำคัญจริง ๆ ครับ แล้วข้อที่สามล่ะครับ ขันติ ความอดทน
ค่ะ ขันติก็คือความเข้มแข็งของใจเราเนี่ยแหละค่ะ ที่จะทนทานต่อเรื่องต่างๆ ในข้อมูลเขาก็แจกแจงไว้หลายอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่ความลำบากทางกายภาพ เช่น อากาศร้อนหนาว ความเจ็บป่วย ไปจนถึงความเจ็บใจจากคำพูดหรือการกระทำของคนอื่น ที่มันมากระทบเรา และที่สำคัญมากๆเลยคือการอดทนต่อกิเลส ความอยากได้อยากมี สิ่งยั่วยุต่างๆ ที่เข้ามาทดสอบเราอยู่เรื่อยๆนะคะ
ฟังดูเหมือนขันติเป็นเหมือนกรอบป้องกันตัวที่สำคัญเลยนะครับเนี่ย
เป็นทั้งเกราะแล้วก็เป็นพลังขับเคลื่อนเลยค่ะ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ท่านก็บอกว่าขันติเนี่ยทำให้เราฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ทำงานต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วง แล้วข้อมูลบางส่วนก็ยังชี้ด้วยนะคะว่าเป็นพื้นฐานของการสร้างฐานะ แก้ปัญหาความยากจนขัดสนได้ด้วย แล้วเวลาเราอยู่ร่วมกับคนอื่น มันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นธรรมดา เหมือนลิ้นกับฟันนะคะ ขันติเลยสำคัญมากที่จะช่วยประคับประคองความสัมพันธ์ ให้มันไปต่อได้ราบรื่น
พอพูดถึงการอยู่ร่วมกัน ข้อสุดท้ายนี่น่าจะเชื่อมโยงกันพอดีเลย จาคะ ความเสียสละ มีน้ำใจ
ใช่เลยค่ะ จาคะคือการให้ การสละออกไป ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือแม้แต่ความสะดวกสบายส่วนตัวเพื่อประโยชน์ของคนอื่นหรือส่วนรวม แต่มีอีกมุมที่น่าสนใจนะคะ คือ มันรวมถึงการสละอารมณ์ที่ไม่ดีด้วย คือไม่เก็บความขุ่นมัว ความโกรธ ความไม่พอใจไว้ในใจ รู้จักให้อภัยมีน้ำใจนึกถึงคนอื่นเป็นหลักค่ะ
โอ้โห การสละอารมณ์ขุ่นมัวนี่น่าสนใจมากครับ เหมือนการทำความสะอาดใจเราไปในตัว
ใช่เลยค่ะ ประโยชน์ของจาคะมันเลยไม่ใช่แค่เรื่องภายนอก แต่ส่งผลถึงข้างในใจเราโดยตรงทำให้ใจเรามันเบา สบาย ผ่องใสขึ้น แล้วก็เป็นที่รักของคนรอบข้าง มีเพื่อนดีๆกัลยาณมิตร มันช่วยลดความเห็นแก่ตัว ซึ่งเป็นต้นตอของปัญหาเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็สร้างบรรยากาศดีๆ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทั้งในบ้านที่ทำงานในสังคมโดยรวมเลยค่ะ
ฟังดูแล้วทั้งสี่ข้อ สัจจะ ทมะ ขันติ จาคะ นี่เป็นเหมือนชุดเครื่องมือที่ครบเครื่องมากๆเลยนะครับสำหรับการใช้ชีวิต
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีอีกมุมมองหนึ่งจากหลวงปู่ปราโมทที่น่าสนใจนะคะ ท่านจะเน้นว่าความสุขจริงๆน่ะมันอยู่ที่ปัจจุบันขณะ ไม่ใช่การที่เราต้องวิ่งไล่ตามหาความสุขในอนาคตข้างหน้า ที่มันก็ไม่แน่นอน ซึ่งหลักฆราวาสธรรมทั้ง สี่ ข้อนี้แหละค่ะ ที่จะช่วยให้เราสร้างสมดุลตรงนี้ได้ แล้วก็หาความสุขง่ายๆ ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละค่ะ
อ๋อ หมายความว่าเราไม่ต้องรอให้มีเวลาว่าง หรือต้องไปเข้าวัดเข้าคอร์สอะไรจริงจังถึงจะทำได้ใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นเลยค่ะ การฝึกฝนอย่างเช่น แค่เรามีสติรู้ตัวเวลาทำงาน หรือรู้ทันอารมณ์ตัวเองที่เกิดขึ้น การอดทนกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เจอในแต่ละวัน การช่วยเหลือคนอื่นเท่าที่เราพอจะทำได้ ทั้งหมดเนี้ยคือการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันเลยค่ะ ทำไปพร้อมๆ กับการทำงานทำหน้าที่ทางโลกของเราได้เลย
ชัดเจนเลยครับ สรุปได้ว่าฆราวาสธรรม สี่ ประการนี้ คือสัจจะ ทมะ ขันติ และจาคะ เป็นหลักการสำคัญจริง ๆ นะครับ ที่ออกแบบมาให้เราทุกคนเนี่ยสามารถสร้างชีวิตที่มั่นคง ก้าวหน้าสำเร็จ และก็มีความสุขได้จริง ๆ ท่ามกลางความท้าทายต่างๆ ในโลกยุคปัจจุบันเลย
ค่ะ ใช่เลยค่ะ แล้วก็เอ่อก่อนจะจบกันไปอยากจะฝากข้อคิดไว้นิดนึงค่ะ ลองนำแนวคิดของหลวงปู่ประโมทมาลองใช้ดูนะคะว่า แทนที่เราจะรอความสุขในวันข้างหน้าเนี่ย วันนี้ตอนนี้เลย เราจะลองหยิบหลักธรรมข้อใดข้อหนึ่งในสี่ข้อนี้ ไม่ว่าจะเป็นสัจจะ ทมะ ขันติ หรือจาคะ มาลองปรับใช้เพื่อสร้างความรู้สึกดีๆ หรือความสุขเล็กๆ ให้เกิดขึ้นกับตัวเอง หรือกับคนรอบข้างเราได้อย่างไรบ้าง อาจจะเป็นเรื่องง่ายๆ ใกล้ตัวที่เราอาจจะมองข้ามไปก็ได้นะคะ ลองดูค่ะ